อยู่เลยครับ กัดโดนเบ็ดเลยตัวนี้ เป็นปลาช่อนนะครับ กัดเตะจิ๋วนะครับตัวนี้ ตัวไม่โตเท่าไหร่นะครับปลาช่อน โอ้ เข้าเต็ม สองขอเลยครับ ก็กัดแล้วก็โดนเบ็ดเลยนะครับตัวนี้ ก็ตัวไม่โตนะครับ โดนเบ็ดเต็มๆเลย กับเตะจิ๋วนะครับตัวนี้สีน้ำเงินครับ เตะจิ๋วสีน้ำเงิน โอเคครับ สุดยอดมาก กับหมายลกๆนะครับ หมายที่มีสวะ ใช้เตะจิ๋วเนี่ย กับปลาช่อนเล็กๆเนี่ยโอเคเลย